ไปเริ่มที่เวลาตี 1:45ครับมอนเตเนโกรจะเปิดบ้านเจอกับจอร์เจียนะครับมอนเตเนโกรอกหักไม่ได้ไปยูโรนะครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดบุกแพ้เบลเยียมมา 0-2 ครับก็เป็นสายเลือดใหม่นะครับมิลูตินออสมายิกเซฟานโยเวติชนิโคลาเคิร์สโทวิชยืนกองหน้านะครับในขณะที่จอร์เจียแม่ได้ไปยูโรด้วยการเพลย์ออฟเอาชนะจุดโทษกรีซมาได้นะครับมีจอร์จี้ชักเวตาเซ่จากวัตฟอร์ดจอร์เจสมิคาตาเซ่จากเม็ดนะครับและแน่นอนนำโดยควิชาควารัสเกเลียจากนาโปลีครับเจอผลล่าสุดคือบอลโลก 2010 รอบคัดเลือกตอนนั้นเนี่ยมอนเตเนโกรเปิดบ้านชนะ 2-1 บ้านจอร์เจียจบ 0-0 ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีนะครับแม้ว่ามอนเตเนโกรจะไม่ได้ไปยูโรครับแต่พี่เจตมองว่าเกมนี้เล่นในบ้านแม่ไม่ได้เป็นรองจอร์เจียครับวัดใจมอนเตเนโกรปิดประตูแพ้ครับไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับคู่ต่อมาเวลาตี 1:45ครับไปดูสโลวาเกียครับจะเปิดบ้านเจอกับเวลสโลวาเกียเนี่ยเตรียมไปลุยยูโรนะครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดถล่มซานมาริโนมา 4-0 ครับตัวดังๆชุดนี้ก็ลูคัสฮาลาสลินโทมัสซุตลอฟกองหน้าเป็นเดวิดสเตเล็กครับในขณะที่เวลแม่อกหักไม่ได้ไปยูโรนะครับไปแพ้จุดโทษโปแลนด์ในการเพลย์ออฟครับต้องมาสร้างทีมกันใหม่แกนหลักก็เอธานอัมปาดูนะครับแนวรุกแบรนดันจอห์นสันแดเนียลเจมส์กองหน้าคีฟเฟอร์มัวนะครับเจอผลล่าสุดคือยูโร 2000 รอบคัดเลือกสโลวาเกียเปิดบ้านเสมอ 1-1 บ้านเวลเวลชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองสโลวาเกียเป็นต่อเล็กน้อยแม้ว่าเวลส์จะไม่ได้ไปยูโรนะครับแต่ถ้าดูจากชื่อชั้นไม่ได้เป็นรองสโลวาเกียเลยครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอด้วยครับซื้อ2มุมเชียร์เวลดีกว่าครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ปิดท้ายที่เช้ามืดตี 5ครับอาร์เจนตินาจะเล่นที่ชิคาโกสนามกลางนะครับเจอกับเอกวาดอร์ครับอาร์เจนตินาเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงในการคัดบอลโลกเกมล่าสุดคือการอุ่นเครื่องชนะคอสตาริกามา 3-1 โอ้โหแล้วเรียกตัวมาเนี่ยเต็มๆเลยนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลิโอเนลเมสซี่อังเคลดีมาเรียฮูเลียนอาวาเลสนะครับในขณะที่เอกวาดอร์รั้งอันดับ 5 ในตารางคัดบอลโลกอุ่นเครื่องเกมล่าสุดแพ้อิตาลีมา 0-2 นะครับตัวพอจะดังหน่อยก็เปียโรฮินคาปีครับมากันหลังจากเลเวอร์คูเซนมีเจเรมี่ซาเมนโตนะครับมิดฟิลด์จากอิปสวิตกองหน้าเป็นเอเนอร์วาเลนเซียตัวเก่าครับเจอผลล่าสุดคือ ปลายปีที่แล้วในบอลโลกรอบคัดเลือกเป็นอาร์เจนตินาเปิดบ้านชนะ 1-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมอาร์เจนตินาเป็นต่ออย่างที่บอกไปไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเล่นที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่าแม่ท้ายสุดบอลอาร์เจนก็ดีกว่าครับก็มีโอกาสสูงมากจะเบียดได้ในเช้ามืดวันพรุ่งนี้เชียร์อาร์เจนตินาดีกว่านะครับสรุป3คู่ชอบมอนเตเนโกรเวลส์และอาร์เจนตินาครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย